ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ค่ะปีใหม่ไทยค่ะ วันที่ สิบห้า เมษายนแล้วค่ะ เป็นปีใหม่ไทยนะคะ ลูกหลานที่มาเยี่ยมบ้านก็เวลากลับไปทำงานก็ขอให้ลูกหลานปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ค่ะ คุณแม่มีค่ะ คุณแม่เอาวันนี้ค่ะ คุณแม่จะไลฟ์สบู่นะคะ ค่ะได้เข้ามาแล้วค่ะ สบู่ก้อนสีเขียวๆรอคอยกันมาตั้งนานค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ รอคอยกันมาตั้งนานค่ะ ค่ะ ราคาก้อนละหกสิบบาทนะคะ มีเข้ามาแล้วค่ะ คุณแม่ที่รับปากกับลูกค้าไว้สามสี่เจ้า ส่งให้ไปสองสามเจ้าแล้วค่ะ เหลืออีกเจ้าสองเจ้านะคะจำไม่ได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่มีเข้ามาแล้วนะคะ สบู่นะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่ค่ะ เขาเปลี่ยนอันนี้ค่ะ เป็นข้างกล่องเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ข้างกล่องเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ข้างกล่องค่ะ ค่ะ แต่ก่อนเอามาไม่มีกล่อง คุณแม่ก็บอกว่ามันมันมันแบบว่ามันไม่น่าดูค่ะ ของดีจริงค่ะ แต่ว่ามันไม่มีกล่องค่ะ มันผิดไม่ทันทำไม่ทัน สบู่ทำไมขาดตลาดนานจังเลยคะสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรเนี่ยค่ะ ขาดตลาดประเทศลาวส่งเข้าไปเยอะมากค่ะ สั่งเข้าไปเยอะค่ะ คุณแม่นี่แหละเป็นคนแรกที่นำสบู่พวกนี้เข้าไปที่ประเทศลาวค่ะ แล้วเขาก็ได้ใช้ค่ะ เขาประสบผลสำเร็จค่ะ ใส่แล้วกันนาขาวขาว นาคุณแม่ขาวบอกค่ะ คุณแม่ไม่เคยเอาแบบสบู่อย่างอื่นมาล้างหน้านะคะ คือตัวนี้แหละค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนละหกสิบบาทนี่แหละค่ะ ภูมิปัญญาค่ะ ภูมิปัญญาไทยนะคะเขาเรียกว่าภูมิปัญญาค่ะ เขียนไว้ค่ะ ภูมิปัญญาสมุนไพรไทยค่ะ เป็นสมุนไพรล้วนๆค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ข้างกล่องมีมาแล้วนะคะ ค่ะ สมุนไพรล้วนๆค่ะ ฟ้าทลายโจรค่ะ ถ้าฟ้าทลายโจรนี่ค่ะ ถ้าเป็นยาก็ช่วงโควิดก็ต้องทานฟ้าทลายโจรค่ะ เอาสมุนไพรฟ้าทลายโจรตัวนี้แหละค่ะ ไปทำเป็นเป็นยานะคะ ช่วงนั้นก็ยาค่ะ ยารักษาค่ะโรคโควิดค่ะ อันนี้ก็เป็นสบู่นะคะ ค่ะ ลักษณะก้อนสบู่เป็นสีเขียวๆก้อนละหกสิบบาทค่ะ ค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำทาเลยค่ะ ล้างเลยค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ล้างใบหน้าค่ะ คุณแม่ก็ล้างทุกวันค่ะ ถูทุกวันนะคะ ผิวสดใส ผิวขาว ผิวสดใส หน้าตาสดใสมากค่ะ กระจุดด่างดำออกหมดค่ะบ่ต้องใส่ครีมก็ได้ค่ะ ค่ะ สวยดีมากค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ คุณแม่คองใช้มาสิบห้าปีแล้วค่ะ ถ้าไม่ดีของพวกนี้จะเราจะไม่ถือไว้ให้หนักมือถึงสิบห้าปีนะคะ ค่ะ ที่ได้มาใช้นี่ก็คือคุณพ่อบ้านเป็นกลากค่ะ กลากไม่ใช่เกลื่อนค่ะ ขี้กากบานเท้าเอิญขี้กากค่ะ ค่ะในหนานี่ค่ะสิคืนจุดเต็มเหมือนค่ะ ทุกวันนี้ไม่มีหายค่ะ หายขาด ที่ว่าหายขาดก็คือเราใช้ประจำและไม่ได้ใช้แค่ก้อนเดียวนะคะ ค่ะไม่ได้ใช้แค่ก้อนเดียวสองก้อนค่ะ มีลูกค้าติดตามคุณแม่หลายเจ้าค่ะ สั่งทีละโหลละโหลละโหลนะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ถ้าเป็นกากเป็นเกลื่อนเนี่ยค่ะ เอาถูมักมักไว้จุ่มน้ำถูมักไว้เลยค่ะ ตื่นเช้ามาไม่ต้องล้างออกก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าพวกนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ไม่มีการแพ้ต่อผิวหนังมีแต่รักษาผิวหนังให้ดีเด็กน้อยคนใหญ่ใส่ได้เลยค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่ค่ะ คุณแม่ทดลองนะคะ ขันน้ำได้นี่มาแม่นอันนี้ค่ะ ขันน้ำนี่ค่ะเอาคุณแม่ลงแก่งนะคะ ขันน้ำค่ะ อันนี้ค่ะ คุณแม่ก็ถูนะคะ อันนี้ค่ะ อ่า นี่ค่ะ คุณแม่ก็เคยทดลองนะคะ ค่ะ ของดีค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจร คุณแม่ก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อน <laughs> ถอดออกมาได้แล้ว คุณแม่ใช้สายสร้อยข้อมือค่ะ อ่า ถอดสร้อยข้อมือก่อน สร้อยข้อมือของคุณแม่นี่ก็เป็นทองนาคนั่นแหละค่ะ ไอ้ทองเคค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ลาไอค่ะ คุณแม่จะทดลองให้ดูนะคะ สาธิตให้ดูค่ะ ค่ะ การสบู่ใช้สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรมีเจ้านี้เจ้าเดียวในตลาดนะคะ ค่ะ ที่ใช้รูปราคาแบบนี้ค่ะ ส่วนมากบางคนเขาจะล้างหน้าให้ดูนะคะ ใช้น้ำล้าง แต่คุณแม่จะไม่ล้างหน้าค่ะ คุณแม่ถูที่หลังมือนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่เรียนมาค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เขาสอนคุณแม่ค่ะ คุณแม่เข้าไปเจอบริษัทสบู่ตัวนี้ค่ะ คนแรกที่นำเข้าไปสู่ประเทศลาวค่ะ แม่บวรลักษณ์นี่แหละค่ะ เอาค่ะ ถูไปถูมาค่ะ ถูลงไปค่ะ ลูบลงไปค่ะ ถูลงไป ลูบลงไปค่ะ แล้วฟองสบู่ทำไมถึงหายนะคะ ค่ะ ฟองสบู่ทำไมถึงหายค่ะ สบู่อย่างอื่นจะลูบไป มันจะเหนียวไม่ไปค่ะ มันฝืด มันเหนียว ขึ้นนกแก้วรักธรรมดา อันโพเทคธรรมดานี่แหละ สบู่ทั่วไปค่ะ เอามาลูบถูแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ไปนะคะ อันตัวนี้ค่ะ ฟองมันจะซึมเข้าค่ะ ค่ะ ตัวยาจะซึมเข้าค่ะ ค่ะ หลังใช้และไม่ใช้นะคะ มือของคุณแม่มือผู้เฒ่าเหี่ยวๆกับจังสี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ข้างใช้ค่ะ มันจะขาวใสออกเลยนะคะ ข้างไม่ใช้ก็คือดำค่ะ ค่ะ เวลาคุณลูกค้าหนามองๆคำๆค่ะ หนามองๆคำๆนะคะ คนไหนที่อยู่ในเตาทอดค่ะ เตาเตาทอดค่ะ ปิ้งไก่ปิ้งย่างเตาทอดนะคะ น้ำมันค่ะ กลิ่นน้ำมันมันจะเข้าไปเกาะที่บริเวณผิวหนังนะคะ ผิวใบหน้านะคะ เอาตัวนี้ล้างออกเลยค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่แหละค่ะ ค่ะ ล้างออกเลยค่ะ มันจะทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากค่ะ ทำความสะอาดได้ดีมากค่ะ ค่ะสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่ค่ะก้อนนี้แหละค่ะเนี่ยทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากค่ะ อันนี้ค่ะ ถ้าคุณประหยัดใช้ค่ะคุณแม่แต่ก่อนคุณแม่ไปเดินขายนะที่ที่ตลาดเวียงจันทร์นะคะคุณแม่ไปขายที่ สวรรณเขตค่ะคุณแม่จะเอามีดตัดค่ะตัดเป็นสีค่ะคุณแม่ขายก้อนละร้อยนะคะ ที่ประเทศลาวคุณแม่ขายก้อนละร้อยค่ะที่บ้านเราขายหกสิบบาทนะคะ เพราะว่าข้างก้อนเขาก็ขายอยู่ที่เก้าสิบหกบาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะลักษณะสมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะเป็นกากเป็นเกลื่อนค่ะช่วงนี้อากาศร้อนค่ะเดือนห้าเดือนเมษาเป็นอากาศร้อนนะคะ ค่ะอากาศมันจะร้อนค่ะระคายเคืองต่อผิวหนังค่ะเป็นขั้นข้นพุ่มแพ้เพี้ยบางคนสิแพ้เหงื่อตัวเองค่ะจะแพ้ยาจะแพ้เหงื่อแล้วก็แพ้ที่ ค่ะแพ้เหงื่อเหงื่อมันหลายอย่างสิกับแพ้เหงื่อนะคะใช้สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้แหละค่ะ ค่ะอาบน้ำค่ะ ชำระร่างกายด้วยสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้แหละค่ะ ค่ะจะไม่มีคันมีผิวผุดผื่นคันขึ้นมาจะไม่ขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะใช้ดีมากค่ะใส่แล้วกันนาขาวขาวเปิ้นเวินค่ะอุบหุบอยู่ค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่หนาขาวบ่คะ ค่ะคุณแม่ก็ใช้สบู่ตัวนี้แหละค่ะสมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่แหละค่ะ ค่ะใช้ดีมากค่ะของดีบอกต่อนะคะ ค่ะลักษณะเขาทำออกมาแบบนี้นะคะก้อนหน้าก้อนนะคะปาดหน้ากล่องสบู่เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแต่ตัวยาตัวสบู่เหมือนเดิมค่ะเปลี่ยนแต่กล่องค่ะปาดหน้าเฉยๆค่ะค่ะโลโก้ปาดหน้าค่ะสมุนไพรฟ้าทลายโจรภูมิปัญญาค่ะของสมุนไพรไทยนะคะ ค่ะฟ้าทลายโจรเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นยาก็ดีมากค่ะ ค่ะแล้วก็สมุนไพรก็ดีมากค่ะคนไหนที่เป็นสิวอักเสบนะคะ ค่ะหัวสิวอักเสบสิวหน้าแบบหน้าหน้าเปื่อยหน้าหน้าแบบนี้ค่ะมันจะ เอาไปถูไปล้างค่ะล้างหน้าค่ะวันละสามสี่ครั้งนะคะ มันจะแห้งเลยค่ะแห้งแล้วก็ยุบแล้วค่ะหัวสิวจะยุบค่ะไม่ต้องไปบีบไม่กดนะคะ มันจะหลุดออกเลยค่ะคุณแม่เคยไปทดลองพวกไหนที่สิวเยอะๆค่ะ ค่ะตัวนี้แหละค่ะกำจัดด้วยสมุนสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะแก้ผดผื่นคันแล้วก็ใช้แล้วหน้าขาวฝ้ากระจุดด่างดำเกลี้ยงออกหายหมดเลยค่ะ คุณแม่ใส่ติดตัวนี้ค่ะ ใบหน้าก็แต่งตึงด้วยนะคะ คุณแม่ก็หกสิบกว่าแล้วค่ะแต่ผิวพรรณคุณแม่ไม่ได้อวดนะคะ ค่ะไม่ได้อวดค่ะคุณแม่ไม่อวดผิวพรรณนะคะ ค่ะไม่มีกระซักเม็ดค่ะเพราะว่าสบู่ตัวนี้เลยช่วยค่ะ คุณแม่ใช้ประจำค่ะไม่ใช่แค่ก้อนสองก้อนนะ ขาดไม่ได้ค่ะขาดตลาดขาดขาดไม่ได้ในครอบครัวค่ะใช้อย่างอื่นไม่ติดค่ะเออเคยเอามาใช้แล้วค่ะไม่ติดเลยค่ะค่ะเพราะว่าคุณแม่ติดตลาดค่ะติดในครอบครัวคือสบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจร หอมก็หอมค่ะ หอมมากค่ะ ค่ะ และไม่เหนียวเหนอะหนะคุณแม่ไม่ต้องล้างนะคะ ไม่ล้างก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเหมือนครีมทาผิวค่ะ มันจะนิ่มนวลไปเลยค่ะ มีตัวเดียวนี่ค่ะ ที่เป็นแบบนี้ค่ะ อย่างอื่นไม่มีค่ะ ทาบ่ล้างบ่แล้วค่ะ สบู่อย่างอื่นมันเหนียว มันเหนอะหนะค่ะ มันจะเหนียว มันจะฝืดค่ะ อันนี้นิ่มค่ะ ค่ะ นิ่มเหมือนทาครีมทาผิวนะคะ ของดีค่ะ สมุนไพรฟ้าทะลายโจรก้อนละหกสิบบาทนะคะ คุณแม่ขายเท่ากับราคาส่งนะคะ ก้อนละหกสิบบาทค่ะ ลูกค้ารับไปก้อนละหกสิบบาทไปขายก้อนละร้อยนะคะ ลูกค้าปาดค่ะ มีดปาดมันนิ่มนะคะ มีดปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นละชิ้นละยี่สิบห้าบาทสำหรับเขาไว้ล้างหน้าอย่างเดียวก่อนก็ได้ค่ะ เขาไม่ค่ะ บางคนก็เอาทนุถนอมไว้แต่ล้างหน้าค่ะ จะจะไม่ จะไม่ไม่ไม่เอาไปไปไปถูตัวค่ะ เพราะว่าถนอมค่ะ มันแพงว่าสันมันแพงค่ะ เอาไว้ถูแต่หนาล้างแต่หนาค่ะ รักษาแต่หนาก้อนกันได้ดอกคุณแม่ว่าสันค่ะ ทำให้ผิวพรรณดีนะคะ ค่ะ คุณแม่ไม่ได้อวดนะคะ คุณแม่ก็หกสิบสี่แล้วค่ะ ไม่ได้อวดผิวค่ะ ตัวนี้ช่วยคุณแม่ค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนั่นแหละค่ะ ช่วยคุณแม่ค่ะ คนไหนเป็นโรคผิวหนังนะคะ กะค่ะกะกาก ค่ะกะไอจุดด่างดำกากเลื่อนค่ะ กากเลื่อนนะคะ ที่เล่าเพิ่นใส่ดีนะคะ คุณแม่เอาไปเล่าประเทศลาวช่วงนั้นนะคะ คนสิเล่าสิเป็นขี้หิดหลายค่ะ เป็นหิดในงามมืองามเท้าไหมค่ะ เพิ่นใส่แล้วมานี่มันหิดมันยุบค่ะ ใส่แล้วหิดยุบมันดีมันบ่คันค่ะ แล้วก็เพิ่นเอาฉันบอกคุณแม่บอกว่าให้เอาหมากถูถูจุ่มน้ำแล้วก็ถูถูในงามมือค่ะ พวกเป็นหิดค่ะ ค่ะ มันสิบ่คันแล้วมันสิยุบค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนนี้ค่ะ ของดีบอกต่อค่ะ มีอยู่แต่ในคุณแม่บวรลักษณ์นะคะ ค่ะ คุณแม่เป็นค่ะ เป็นฝ่ายการตลาดไม่มีวางขายค่ะ ไปเดินหาซื้อเลยค่ะ วางขายในตลาดไม่มีค่ะ ค่ะ เพราะว่ามีแต่อยู่ในตัวแทนค่ะ คุณแม่เป็นตัวแทนนะคะ ค่ะ บริษัทอยู่ตรงไหนคุณแม่ยังไม่รู้ค่ะ คุณแม่ก็ไปเอาต่อมือจากพี่เขามาอีกคนหนึ่งนะคะ ไอ้คุณพ่อนะคะแกเป็นตัวแทนนำมาส่งแม่นะคะ ท่านก็เสียแล้วค่ะ แต่ลูกสาวท่านดำเนินงานต่อนะคะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรก้อนละหกสิบบาทค่ะ ใช้แล้วดีมากค่ะ หน้าขาวสวยใสค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ยิ่งอากาศร้อนค่ะ ค่ะ ทำความสะอาดในร่างกายได้ล้ำลึกมากค่ะ คนไหนเป็นกินเตาแห้งๆด้วยค่ะ ใช้ดีมากค่ะ กินเตาค่ะ คนไหนใช้แล้วไม่มีกลิ่นตัวนะคะ สบู่พวกนี้ค่ะ ดีมากค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ก้อนละหกสิบบาทนะคะ มีขายอยู่ค่ะ โทรสั่งมาเลยนะคะ เดี๋ยวนี้คุณแม่มีของแล้วค่ะ ค่ะ ช่วงนั้นอู้คุณแม่หงุดหงิดมากเลยค่ะ โทรสั่งของไม่ได้ของขาดตลาดเขาส่งเข้า เอเย่นลาวค่ะ เอเย่นใหญ่มาเอาไปเป็นแบบร้อยร้อยร้อยลังแบบนี้ค่ะ เป็นร้อยลังเขาก็ปิดให้ค่ะ ค่ะเขาปิดให้บ่ท่านค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้บ่ท่านจ้ะนี่ค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรหอมมากค่ะ ค่ะสนใจอยู่กับแม่รักนะคะ มีอยู่กับแม่คุณแม่ค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรใส่แล้วเห็นบ่นี่ค่ะ มือค่ะข้างที่ใส่ขาวออกเลยค่ะ เกลี้ยงออกเลยค่ะ อยากให้หน้าขาวหน้างามค่ะ สั่งกับแม่รักได้เลยค่ะ สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ช่วงนี้ผดผื่นคันขึ้นนะคะ สั่งไปใช้เลยค่ะ เด็กน้อยก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ดีเด้อค่ะ ใช้ได้ทั้งเด็กนะคะ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรค่ะ ไม่มีการไอต่อผิวหนังนะคะ ไม่มีปัญหาต่อผิวหนังนะคะ มีแต่ช่วยให้ผิวหนังดีนะคะ ค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่ขาวแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ผิวของคุณแม่ก็คือตัวนี้เลยช่วยค่ะ คุณแม่ไม่ได้อวดผิวนะคะ คือตัวนี้ช่วยจริงๆค่ะ ไม่มีกระค่ะ คนหกสิบกว่าแล้วมัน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 จะมีกระตามตามตามผิวหนังค่ะ ค่ะ และเนื้อก็ไม่ย่นไม่เหี่ยวด้วยค่ะ สบู่สมุนไพรนี้ดีมากเลยค่ะ สนใจแม่บวรลักษณ์สบู่สมุนไพรฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะ สนใจก็โทรทักค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ สบู่มาแล้วเด้อค่ะ เด้อลูกค้าที่รอคอยสบู่กับคุณแม่อยู่ค่ะ ค่ะ ลูกค้าเขาสั่งกันเยอะมากเลยค่ะ สบู่มาแล้วค่ะ ทักคุณแม่มาเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ